พามาชมอันนี้กระบะไฟฟ้า
ใช่ค่ะ เป็นปิกอัพไฟฟ้าค่ะ
อืม อืม อันนี้ชาร์จมันได้เท่าไหร่ครับต่อ
เอ่อชาร์จหนึ่งครั้งเนี่ยตัวเริ่มต้นของเราจะวิ่งได้ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตร ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ
อืมจดทะเบียนได้ไหม
จดทะเบียนได้เสียภาษี
จดทะเบียนได้ด้วย
เทียบเท่ากับรถปิกอัพสองอย่างใช่ค่ะ
เพิ่งสังเกตว่ามันเป็นกระบะ
ลองดูด้านในตัวรถได้ค่ะ
<laughs> ได้ครับ
ขอบคุณค่ะ
อืมตัวนี้นะครับก็ต้องบอกว่า มันเป็นรถกระบะนะครับไฟฟ้านะครับไซส์แบบ ให้นึกถึงรถ N อ่า เอ็น วี อ่ะรุ่นเก่าอ่ะสมัยก่อนนะครับ ต้องคนโบราณโบราณแบบผมนะถึงจะพอรู้จักนะครับดูข้างในดีกว่านะครับ ข้างใน โอ้โล่งมาก
เขาส่ง แต่ซื้อมาหลายอย่าง
<laughs> โล่งทีเดียว แต่ก็เพียงพอนะครับสำหรับรถไฟฟ้าเพราะมันไม่มีอะไรมากนะครับมีแค่ระบบแอร์มอเตอร์จบแล้วแบตอยู่ข้างใต้ นะครับ คันนี้ วิ่งได้ มีทะเบียนด้วยนะ อยู่ข้างในค่ะขอดูข้างในหน่อยนะครับ นี่ ยุคนี้ต้องรถไฟฟ้าแล้วนะครับนี่ก็ ประกอบนะมีทวิตลำโพง tweeter เข้าไปนั่ง feel จะเป็นยังไงเดี๋ยวผมขอนั่งหน่อยนะครับ อืม อืม เล็กๆนะครับต้องบอกเล็กๆนิดนึง หน้าปัดเรือนไมล์ก็ดูเรียบๆไม่มีอะไรเป็นพิเศษนะครับ บอกแบตเตอรี่นะครับ ความเร็วในการวิ่ง นะครับรวมไปถึง อ่าคันเร่งระยะความเร็ว นะครับกระจกธรรมดานะครับไฟ นะครับอันนี้เป็นแบบปิดอย่างนี้นะธรรมดาเลยนะ <laughs> น่ารักน่ารักอย่าไปคิดอะไรมากเลย อันนี้ก็ไฟระยะทางก็โอเค รถเล็กๆนะครับต้องบอกว่า feeling เนี่ยที่ผมนั่งแล้วรู้สึก มันเล็กกว่า เอ็น วี สมัยก่อนนะ แต่ก็ ไม่ได้อึดอัดนะครับแต่ติดเข่าตรงนี้นิดนึงเนี่ยตรงนี้มันมีโหนก ติดเข่าหน่อย เพราะผมตัวใหญ่ด้วยหนักกันร้อยกว่าโลเลย ที่จับก็ มีฟงมีไฟด้วยนะ เก็บเรียบร้อย อันนี้เป็นเป็นกระจกไฟฟ้านะ ก็ยังถือว่า โอเคนะครับระบบเกียร์ก็ นี่ I ดี เอ็น อาร์ นะครับแล้วก็เป็นที่เบรกมือให้ ตัวล้อนะครับนี่ขับเคลื่อนมอเตอร์เป็นมอเตอร์หลังนะ ข้างหน้าเป็นดิสเบรก ข้างหน้าเป็นดิสเบรกหน้า นะครับ กระบะก็ ความคืบผมประมาณคืบครึ่ง ก็ ตกประมาณหนึ่งฟุตอะความหนาสูงขึ้นมานะครับก็ประมาณนี้ ช่วงไฟไฟเก็บก็ดูน่ารักนะเรียบร้อยดี นี่รถใส่เหล็ก อืม <laughs> น่ารัก ครับท่านที่บางทีแบบเอารถไปใช้งานแบบ อเนกประสงค์นะครับนี่เขาทำตัวอย่างให้ดูด้วย รถร้านนั้นเป็นรถรถอเนกประสงค์ไฟฟ้านะครับ เผื่อไปทำร้านอาหารเล็กๆเก๋ได้เหมือนกัน อืม เก๋อะนะ ราคาเท่าไหร่ก็ไม่รู้เนี่ยฮะ แต่ที่สำคัญก็คือ ดูเรียบง่ายเล็กๆไม่หวือหวา จดทะเบียนได้วิ่งในเมืองได้ ความเร็วอยู่ที่ประมาณร้อยหนึ่ง นะครับ ราคามีเท่าไหร่ครับ
สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพันบาท
หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน
สี่แสน เก้าพันบาทซื้อในงานลดสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
อืมสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพันนะ แอร์เออพร้อมแบตพร้อมก็ ถือว่าราคาก็ รถไฟฟ้าเริ่มต้นที่ ใช้งานได้นะครับแบบเอาไว้เปิดร้านใกล้ๆบ้านนะครับก็ น่าสนใจนะครับถ้าใครสนใจก็ ลองติดต่อที่ ทากาโนะนะครับมออโต้นะครับ เบอร์โทรติดต่อนะครับศูนย์ สาม สาม หนึ่ง สาม แปด สอง สอง หนึ่งนะครับก็ลองติดต่อดูนะครับ อันนี้ผมก็ให้ดูนะ นี่อันนี้เขาแต่งนะ แต่งแบบสปอร์ตจ๋าเลย นี่ แถบไวเปอร์ หล่อนะมีสปอยเลอร์ด้วย โหดี นะ น่าใช้ ดูทำซุ้มล้อดูโหดล้อโหดไหม ก็สวย นะ คันนี้แต่งมาเต็มๆเลย ดูดีดูดี อืม <laughs> เอามาแต่งก่อนเน้นหล่อนะก็ไม่ไม่ธรรมดานะ นี่ดูกระจก ดูคันแต่ง โอเคนะครับ รายละเอียดนะครับ ผมให้ดูคร่าวๆก่อน นะครับ เป็นเครื่อง เห็นไหม มันจะเป็นเครื่อง เจ็ดพันห้าร้อย นะครับ อันนี้จะเป็นเครื่อง หนึ่งพันสามร้อย ก็อยู่ที่ อ่า รุ่นของเขาละกัน เป็น Type A Type B นะครับ แล้วก็ ความเร็วในการวิ่งนะครับ ก็ระยะทางก็คืออันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตร อันนี้ สองร้อย กิโลเมตร ชาร์จหนึ่งครั้งก็สอง สองถึงหกชั่วโมง นี่ก็ สองถึงหก ชั่วโมงกันนะครับ speed ความเร็วสูงสุดก็คือ เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง อันนี้ได้ความเร็วสูงสุด มอเตอร์ใหญ่ขึ้นก็ หนึ่งพันสามร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เพราะว่าใช้ มอเตอร์ตั้ง สิบสาม กิโลวัตต์ทีเดียว ภาพรวม โอเค ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ